ชะตาชีวิต เนตรดาว นภาพรรณ บั้นปลายยามแก่เหลือตัวคนเดียวกับขาหนึ่งข้าง หากยังจำกันได้กับอดีตดาวร้ายฝ่ายหญิงของหนังไทยในยุคเก่า ที่มีชีวิตสุดพลิกผันในบั้นปลายชีวิต จนทางบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์บังเอิญได้เข้าไปช่วยและเจอเข้าเมื่อช่วงปี 63 จนเป็นข่าวโด่งดัง กับเนตรดาว นภาพรรณ ซึ่งเคยไม่สบายจนถูกตัดขา และมาอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ จึงได้เข้าให้การช่วยเหลือ ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวของเนตรดาวถูกเผยแพร่ออกไป นักแสดงสาวปูไปรยาก็ได้เข้ามาช่วยเหลือ มอบเงินบางส่วนให้เก็บไว้ใช้ เนตรดาว นภาพรรณเล่าว่าอาศัยอยู่ในชุมชนดังกล่าวมานานกว่า 8 ปี จากเดิมที่เคยอาศัยอยู่แถวอารี ซึ่งที่ผ่านมาอาศัยอยู่เพียงลำพังคนเดียว แม้ว่าจะมีลูกสาวหนึ่งคนแล้ว ที่เคยเลี้ยงดูตนมาตลอด คอยให้ใช้เดือนหนึ่งประมาณ 3-4 พันบาทต่อเดือน แต่หลังจากที่มีสถานการณ์ต่างๆเข้ามาลูกสาวที่อาศัยอยู่กับคนละที่ก็ขาดการติดต่อ ไม่ยอมส่งให้ใช้หรือแม้กระทั่งมาดูแล ไม่สามารถทำงานได้แล้ว ร้านอาหารของตนก็ถูกหุ้นส่วนเอาไปจนหมด บ้านก็ถูกธนาคารยึด ส่วนลูกสาวก็ไม่มาดูแลเลย ให้ตนเดือนละ 4,000 บาท แต่ค่าเช่าก็ 3,000 กว่าบาทแล้ว ทำให้เหลือเงินกินน้อย พอขอเพิ่มลูกสาวก็ว่าให้ เพราะว่าบอกว่าเป็นภาระ ตนก็รู้สึกเสียใจมาก และตอนนี้เงินก็ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าลูกสาวตนเองนั้นหนีไปต่างประเทศ แล้วหนีไปโดยที่ไม่บอกและไม่ยอมทิ้งอะไรไว้ให้เลยสักอย่าง ปล่อยให้เราใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียว สำหรับเนตรดาว นภาพรรณ ดาวร้ายของหนังไทยในอดีต เข้าวงการไม่ถึง 6 เดือน มีหนังเล่นถึง 9 เรื่อง ชื่อจริงปรียา ชื่อเล่นออส เกิดเมื่อปี 2495 เป็นลูกคนกลาง คุณพ่อเป็นตำรวจ มีพี่น้อง 3 คน ชาย 1 หญิง 2 เรียนจบโรงเรียนสตรีวรนาถ และก็ไปทำงานเป็นแคชเชียร์ ต่อมาได้พบกับส.อาสนจินดา นักแสดงผู้สร้างผู้กำกับชื่อดัง ชวนไปแสดงหนัง ตั้งชื่อในการแสดงให้ว่าชีวลม ชื่อนี้ทำให้เธอโดนแซวมากมายว่าชื่อเหมือนม้าแข่ง ซึ่งอาจจะเป็นการดีก็ได้ เพราะชื่อนี้ทำให้มีคนจำเธอได้เยอะ เลยมีงานเข้ามาเยอะไปด้วย ต่อมาผู้สร้างผู้กำกับชื่อดังอีกคน พันคำ ได้เปลี่ยนชื่อให้เป็นเนตรดาว หนังเรื่องแรกคือทุ่งมหาราช ผลงานหนังอื่นๆ เช่น สามยอด ปีแก้วนางหงส์ อีสาวบ้านไร่ ชาติทองแดง ไอยอดทอง และยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตามเนตรดาวก็ไม่ดังเท่ารุ่นพี่อย่างโขมพัฒน์ อัธยา มาลารินบุญนาค ใบปิดหนังที่เธอร่วมแสดงหลายเรื่องก็ไม่มีชื่อเธอด้วยซ้ำ เรื่องที่ทำให้เธอคนจดจำเธอได้นั้นก็คือ เรื่องแม่ศรีไพรนั่นเอง